พายุวิภาหอบฝนถล่มกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ น้ำท่วมสูงถึงเข่ากระทบการใช้ชีวิตของประชาชน เบื้องต้นมีประกาศยกเลิกเที่ยวบินบางส่วน และปิดโรงเรียนต่อเนื่องเป็นวันที่สอง ส่วนชุมชนที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำต้องเร่งอพยพฉุกเฉินในช่วงกลางดึกเพื่อความปลอดภัยหลังเกิดน้ำท่วมสูง หนึ่งในผู้ประสบภัยที่อาศัยอยู่ในบ้านสองชั้นระบุว่าระดับน้ำละแวกบ้านท่วมสูง ทำให้ครอบครัวต้องอพยพไปอยู่ที่โบสถ์ใกล้เคียง ซึ่งเปิดเป็นศูนย์อพยพ และยังคงมีอีกราว หนึ่งร้อย ครัวเรือนที่ยังคงรอคอยความช่วยเหลือ ทั้งนี้หน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยของฟิลิปปินส์ระบุว่าพายุวิภาได้หอบนำฝนเข้ามาตกในฟิลิปปินส์ โดยคาดว่าพื้นที่ประสบภัยยังคงต้องเผชิญกับฝนตกหนักต่อเนื่องในสัปดาห์นี้ ส่วนประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสของฟิลิปปินส์อยู่ระหว่างการเดินทางเยือนสหรัฐอเมริกา และย้ำว่าหน่วยงานของทางการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่